ค่ำๆ พาเด็กๆ ออกมาเล่นสนามหญ้าจ้า พาลูกหมาของแม่มาบวบออกมาเล่นที่สนามหญ้า ว่าไงหมีควาย นุ่มนิ่ม นุ่มนิ่มอยู่ตรงนู้นนะคะ นุ่มนิ่ม จะเป็นน้องหมาตัวเล็กที่สุดในกลุ่ม แล้วเหมือนน้องเดินไม่ค่อยถนัดเลยค่ะ น้องตัวจะนุ่มนิ่มกว่าตัวอื่น ตัวนิ่มๆ นุ่มนิ่ม นุ่มนิ่ม นุ่มนิ่มเอ้ย นุ่มนิ่ม นุ่มนิ่ม ไม่ น้องง่วงหรือยังไงคะ นุ่มนิ่ม ยังไงลูก ไหนเดินโชว์สิ ไหนเดินโชว์ FC สิลูก มันเดินยังไง เดินได้หรือเปล่า ไหนๆ ดูท่าเดินสิ ว่าขาน้องปกติหรือเปล่า น้องเดินเหมือนเพื่อนไหม ดูสิ นุ่มนิ่มเดินสิลูก นุ่มนิ่ม นุ่มนิ่ม หมีควาย นุ่มนิ่ม อันนี้หมีควาย FC ฮิปโป ฮิปโปเอ้ย ฮิปโปโป ฮิปโปนั่งหันหลังให้เพื่อน นุ่มนิ่มเดินเร็ว เดินโชว์ FC สิ นุ่มนิ่ม นุ่มนิ่ม นุ่ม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 นิ่ม เดินสิลูกฮะ เดินได้ไหม นุ่มนิ่มเดินได้อยู่แม่ นุ่มนิ่มแค่ยังไม่แข็งแรงเฉยๆ อ่ะ เดินลูกเดิน เดิน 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 อะไร นุ่มนิ่มเดินมา นุ่มนิ่ม นิ่ม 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 นุ่มนุ่ม ไปแล้วค่ะ อันนั้นเพื่อนของเขา เดินไปไหนแล้วนะ ฮิปโปมานี่เร็ว ฮิปโป ฮิปโปโป มานี่เร็วลูก มาลงสนามหญ้า ดูแต่ละตัว ไหน เดินเร็ว เดินเร็ว ย่าง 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 ย่างซะแล้ว ออกกำลังกายแล้วเนาะ ออกกำลังกายขาซะแล้วเนาะ ไผสินอนอยู่ซื่อๆ เนาะ ฮิปโป
ไปแล้ว
ไหนน้องนุ่มนิ่มเดินไปแล้ว
เยี่ยวแตก
ไหนตัวไหนเยี่ยว ฮิปโปเยี่ยวเหรอลูก ขาน้องจะเป็นแปลกๆ นะ ก็เลยว่า เอ๊ะ น้องจะเดินได้เหมือนเพื่อนมันไหม
ตัวนี้ก็พอเดินได้อยู่นะ
มีแค่ตัวนั้นแต่มันเดินแปลกๆขาทาง
แต่ก็
ตัวอื่นก็เดินได้ แต่น้องจะเดินไม่เหมือนเพื่อน
แต่ตัวนี้มันไม่เหมือนเพื่อนเนี่ยมันหลับอยู่อย่างเดียวเนี่ย
นี่ไงมันตื่นแล้วนะไง
อะไรขาสั่น
ลองลุกออกสิลูกให้หมามันอันนี้ เดินสิเออ ฮิปโปฮิปโป ฮิปโป หืม ฮิปโปโป
อันนี้ก็เดินดอง
ไหน ไปไหนฮิปโปโปโอ้ฮิปโปโปเดินเก่งอย่างไรบ้างฮะ
โปเตมัส
ฮิปโปเดินเก่ง ใครกัดมือแม่เธอนะ ใครกัดมือแม่ น้องนุ่มนิ่ม อันนี้น้องฮิปโป ฮิปโปโลโปโปฮิปโปฮิปโป เออ ใครกัดมือวะ เออ น้องกำลัง คันเหงือกค่ะเพราะว่าฟันน้องใกล้จะ งอกแล้วน้องก็เลยจะมีความอยากกัด อยากเล่นกับเรา กัดกัดลูกกัดทุกตัว อ้าวแม่บวบกดอะไรแม่บวบแม่บวบกดอะไรอยู่นี่นะอุ้ยเนาะ ไหนนุ่มนิ่มเป็นไรลูกร้องทำไม ฮะ
นุ่มนิ่มนะ
เออนุ่มนิ่ม เปลี่ยนแล้วเพราะตัวมันนุ่มนิ่มไง มีควาย เอามาลูกเอามาเพื่อนมันนะ นุ่มนิ่มนะไม่เหมือนเพื่อนนะเอามานี่เร็วเอามาใกล้ๆเร็ว โอ้โอ้ไม่ยังไรไม่ยังไรไม่ยังไร น้องมันกลัวไงนุ่มนิ่ม เป็นคนขี้กลัวหมาขี้ตกใจ
ก็ตื่นไปเลย
ใครทำอะไรนุ่มนิ่ม เขาก็แค่จะไปอุ้มมาเฉยๆ เอาฮิปโปกินมะม่วงแล้วฮิปโป ไปเปิดไฟหลังบ้านให้หน่อยลูกไปเปิดมันแจ้งแจ้งสิ เป็นมืดๆยังไงไม่รู้เนี่ย เออ ค่อยยังชั่วขึ้นหน่อย น้องหมา น้องหมา น้องหมาฮิปโปโป ฮิปโปโป
โปจะกินมะม่วง
ฮิปโปกับมะม่วง มะม่วงฮิปโป ตัวนั้นก็ไปกวนแม่อยู่นู่น ฮิปโปเดินคล่องเลย
หมากินนิ้วคน
เออหมากินนิ้ว นุ่มนิ่ม นุ่มนิ่มก็คันฟัน
หิวเหรอ หิวเหรอ
อะไรฮิปโป เป็นยังไง เออ เออหมากัดช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยหมาฮิปโปกัด ใช่ ช่วยด้วยช่วยด้วยฮิปโป
อ่ะกินกินเพื่อนกินเพื่อน
เออ
กินเพื่อน
อยากหยอกไงก็ละ
มันกินเพื่อน
คันฟัน เออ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  เออเออเออ
กินหูเพื่อน
ตัวนี้ก็กัดค่ะตัวนี้กด ตัวนี้ดื้อตัวนี้ดื้อเหรอหืม หืมตัวไหนดื้อ หืม อะไรฮะฮิปโป นุ่มนิ
นู่นตัวนู้น
่ม
ยำนมแล้วตัวนู้น
อืม
น่าสนไหมจ้า